หล่อปังข้ามโลก วินเมธวิน กระทบไหล่คนดังงานแฟชั่นโชว์มิลาน จนแฮชแท็ก PradaSS ยี่สิบสาม ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ เรียกว่าฮอตร้อนฉ่านอกจากในเมืองไทยแล้ว ต่างประเทศก็ปังไม่น้อยเหมือนกันค่ะ สำหรับวินเมธวิน ล่าสุดพกความหล่อไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ คอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน สองพันยี่สิบสาม จากพาด้าที่เมืองมิลานประเทศอิตาลี งานนี้ทำเอาทวิตเตอร์ฮอตข้ามคืนเลยทีเดียวจ้า หลังเจ้าตัวไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์พราด้าที่เป็นแฟนร่วมส่งกำลังใจกันไปก่อนหน้านี้ แถมหนุ่มวินก็เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นไม่แพ้ใครเช่นกัน นอกจากนี้ยังได้กระทบไหล่คนดังมากมาย อย่างเจฮยอน เอ็น ซี ที และนักแสดงหนุ่มอย่างชงคัง จนทำแฮชแท็ก PradaSS ยี่สิบสาม ฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเลยทีเดียวจ้า